三菱自動車。
สวัสดีครับผมเซลโอ๊กนะครับ NKC ตากสินนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำนะครับผม Xpander Cross นะครับผม Xpander Cross นะครับปี 2023 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 966,000 บาทนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเรามีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับอยู่ที่ 1.89% นะครับผมต่อปีนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อเซลโอ๊กได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีของแถมนะครับผมของแถมจะมีกล้อง 360 องศานะครับผมแล้วก็จอ 10 นิ้วนะครับเป็นทั้งจอหน้าแล้วก็มีจอกลางให้ด้วยนะครับ 10 นิ้ว แล้วเราก็จะแถมนะครับผม kick sensor นะครับผมเป็นไฟฟ้านะครับผมที่ฝาท้ายนะครับผม
Are you ready?
สนใจ Xpander Cross นะครับผมติดต่อเซลล์โอ๊กนะครับ 0645989592 ครับ ไปแล้วนะครับ